เลียงผา นักปีนเขาแห่งผืนป่าประเทศไทย เลียงผาหรือที่เรียกกันว่า เยองอผา เป็นสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยที่มีความน่าทึ่งทั้งในด้านพฤติกรรมและลักษณะทางกายภาพ มีชื่อสามัญว่า Serow และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าคาปริกอนิสซูมาทราเอนซิส สัตว์ชนิดนี้สามารถพบได้ในพื้นที่ป่าภูเขาหรือพื้นที่หินผาสูงชัน ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของมันอย่างยิ่ง ลักษณะเด่นของเลียงผา เลียงผาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงเดียวกับแพะและแกะ มีลักษณะคล้ายแพะภูเขาขนตามลำตัวมีสีเทาดำหรือดำสนิท มีขนหยาบและหนาเพื่อปกป้องจากอากาศเย็นในพื้นที่สูง ตัวเต็มวัยมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย เขามักจะงอโค้งไปด้านหลังเล็กน้อย เลียงผามีขนาดตัวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร และหนักได้ถึง หกสิบ กิโลกรัม พฤติกรรมและถิ่นอาศัย เลียงผาเป็นสัตว์ที่มีความระวังตัวสูง ชอบอยู่อย่างสันโดษหรือเป็นคู่ และจะออกหากินในเวลากลางคืนหรือเช้าตรู่ พวกมันสามารถปีนป่ายหน้าผาได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่ต่างจากนักไต่เขามืออาชีพอาหารของเลียงผาส่วนใหญ่ประกอบด้วยใบไม้ ยอดไม้และหญ้า ถิ่นอาศัยของเลียงผามักอยู่ตามภูเขาสูงในภาคเหนือ ภาคตะวันตกและภาคใต้ของประเทศไทย เช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติเขาศก ความสำคัญและสถานะการอนุรักษ์ เลียงผาเป็นหนึ่งใน สิบเก้า สัตว์ป่าสงวนของไทยตามกฎหมายเนื่องจากจำนวนประชากรลดลงอย่างมากจากการล่าและการบุกรุกพื้นที่ป่า ทำให้เลียงผาอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ปัจจุบันมีความพยายามจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรอนุรักษ์ธรรมชาติในการฟื้นฟูประชากรเลียงผาผ่านการจัดตั้งพื้นที่อนุรักษ์ การศึกษาและการรณรงค์สร้างจิตสำนึกแก่ประชาชน สัญลักษณ์ของความอดทน เลียงผาไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าธรรมดาเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นและการเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก มันคือ นักสู้เงียบ แห่งผืนป่าที่ควรค่าแก่การเคารพและรักษาไว้ให้ลูกหลานในอนาคตได้ชื่นชม ขีดขีดขีด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียงผาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์ป่าสงวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Serow Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนุรักษ์สัตว์ป่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์ป่าไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์หายากเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Wildlife เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียงผาไทย หากต้องการให้ช่วยตั้งชื่อคลิป YouTube คำโปรย หรือแฮชแท็กเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ